ผู้สองของราชประชาอาแล้วครับนักเตะทั้งสองทีมเดินลงสนามกันแล้ว
พัฒน์กิ่งแก้วครับสราวุธเกิดศรีแล้วก็วรชัยชัยสุระนะครับ แผงกลางครับมีธนินกิจเลิศธรรมครับรณยศนิ่งวันศรีไทยบูโกครับแล้วก็ธรรมยุทธต้นคำนะครับสามตัวรุกข้างหน้าวันนี้ใช้บริการของแองเจโลมาชูก้าครับธรรมยุทธรักบุญแล้วก็รณชัยรังสิโยนะครับ ระบบ สี่ สาม สาม นะครับ ผู้รักษาตัวเป็นพิทักษ์พงษ์จันทร์อ่วมครับ แนวรับสี่คนครับมีพานุพันธ์จันแก้วนะครับมาลอนดาซิวา อับดุลฮาฟิสนิบูนะครับยศวัฒน์มนทานะครับ แผงกลางสามคนครับใช้ชนุกรศรีรักษ์ครับอลงกรศรีวิชัยแล้วก็วสันต์สมานสินนะครับ สามตัวรุกข้างหน้าเนี่ยพวกเขามีทางด้าน ยศพลยอดจันทร์นะครับ อับดุลสลามสามานนะครับแล้วก็นัสรีดือเลาะนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนเริ่มเกมนะครับจะมีการยืนไว้ลายให้กับทางด้าน คุณวงศธรเกลี้ยงเกลานะครับ เจ้าหน้าที่ทีมของทางด้านรัฐประชานะครับ
ขอเรียนเชิญทุกท่านยืนตรงสงบนิ่งเพื่อไว้อาลัยและส่งดวงวิญญาณนายวงศธร เกลี้ยงเกลา
ดันทางด้านธรรมยุทธรักบุญไปยืน ด้านบนนะครับ
มาครับเกมเริ่มนะครับมาดู สี่สิบห้า นาทีแรกกันก่อนเลยครับ จะออกแบบไหนอย่างไร มีทศพลอ้อมไปแล้วครับข้ามหลอกอดุสลามซ้ายแล้วก็โอ้โหหลุดกรอบออกไปครับ โอ้โหลูกนี้เจ้าตัวเสียดายเลย
โอ้โหกลายเป็นว่าจังหวะชิ่งต่อบอลของสงขลาเนี่ยพวกเขาเกือบได้ประตูขึ้นนำเลยครับ แปะคืนมาแล้วอนุสลาม เห็นช่องครับพยายามจะปั่นให้บอลมันเสียบเสาสองนะครับ หลุดไปนิดเดียวครับดูอีกครั้งครับมีพื้นที่แล้วเจ้าตัวนี่ยืนเล็งปั่นด้วยซ้ายเลยครับ
ดูว่าจะเล่นแบบไหนแองเจโลมาชูก้าเปิดยัดๆเข้าไปโอ้โหมงมาแล้วมันฉลับนะครับ โดนลาประชาออกนะครับน่าจะเป็นธรรมยุทธ์เนี่ยครับ
ดูภาพช้าครับเปิดมาแล้วสุดท้ายบอล เป็นธรรมยุทธ์นะครับ
ครับ อืมธรรมยุทธ์ต้นคำนะครับ ตรงมาวัสันฉีกตัวเองมาเอาบอลครับ แล้วก็ช่องมีครับนัสลีนัสลีเปิดแล้วโอ้โหวิ่งเข้ามาแปะตัวซ้ำยิงโอ้โห หลุดกรอบออกไปครับ
โอกาสทองอีกครั้งของทีมเยือนครับโอ้โหหนนี้ต้องบอกว่าน่าจะได้กับหนแรกอีกครับ บอลสู่เส้นหลังของนัสรีครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยบอลมันไปตั้งให้อลงกรณ์วิ่งมาซัดด้วยขวาเต็มๆนะครับโอ้โหบอลเหินข้ามคานออกไป
เลยเอาโดนแซะแต่ว่าผู้สินไม่ว่าอะไรครับมาที่วสันต์วสันต์ออกซ้ายอ่าครับ อับดุลสลามอับดุลสลามยัดโอ้โหมันเบาไว้ครับซ้ายตรงนี้
โอ้โห เขากรอบเขตโทษแล้วครับ
เปิดออกไปเองครับธรรมยุทธ
วันนี้เนี่ยพยายามป่วนเกมรับสงขลา หลายคนเลยครับแต่อืม น่าแกดุเหลือเกินครับยศวัฒน์ <laughs> จังหวะเมื่อสักครู่นี้ก็ไม่เห็นด้วยนะครับ แล้วก็จบครึ่งแรกครับยัง
สงขลาถ้าจะรักษาโอกาสของตัวเองก็ต้องถึงขั้นชนะเลยนะครับ เอาครับเกมเริ่มครับ ยังได้ด้วยครับธรรมยุทธ มาชูก้าหักกระโดดเอ้าโอ้โหมือเดียวนะครับแม่เกือบจะถึงยศวัฒน์ เห็นแล้วทิ้งยาวเลยแต่ว่าเอาออกมาไม่ดีแต่ว่ายังมีตัวมาซ้อนช่วยครับ เกือบไปครับ
ท้ายแล้วก็เสียจังหวะไปครับ เอาละคนนี้ไม่ล้ำด้วยครับ
เอาไม่ล้ำหน้าครับจี้เข้ามาเลือกแล้วเน้นๆเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ขึ้นนำจนได้ครับเป็นอังเจโลมาชูก้าแต่ตัดกลับไปนะมันยังไงเท่านั้นเองครับ
โอ้โห เหมือนกับว่า ผู้เล่นของสงขลานี่ ไม่พอใจจังหวะนี้ด้วยนะครับ
คือตัดกลับมาเนี่ยบอลมันมันตัดกลับมาอยู่ อุ้ยลายแรกไม่ล้ำครับลายนี้ไม่ล้ำจริงครับ แล้วก็ให้มามาชูก้ากันเรียบร้อยเลยครับ ดูลายแรกอีกทีนะครับจังหวะพุ่งมาของรณยศ เดี๋ยวดูนะครับมา ช็อตแรกเนี่ยจะเห็นเลยครับว่ารณยศพุ่งขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ อับดุลฮาฟิสยังรออยู่นะครับ ไม่ขยับตามไปด้วยครับ
ก็เป็นประตูที่เก้าของแองเจโลมาชูก้าครับแล้วก็เป็นประตูขึ้นนำของราชประชาด้วยครับ
แม่ดู
หนึ่งประตูลูกนี้ก็น่าจะทำให้ เกมมันผ่อนคลายขึ้นสำหรับเจ้าบ้านนะครับ
ดูทีแรกนะคือ เอ่ยปากไม่ได้เลยครับแต่ว่า ภาพช้าย้อนมาเป็นอับดุลฮาฟิสนะครับที่ที่ยังอยู่ตรงนั้นนะครับ อ่า อัครพลแล้วมาจอดอีกทีโอ้โหให้ตัวที่วิ่งไปนั่นแหละครับแม่
คือลูกนี้เกมรับของราชประชานี่
ไปไป โดนหลอกแล้วนะครับใช่ครับ
โดนหลอกเลยนะครับ
โอ้โหเป็นนั่นแหละครับ อับดุลสลามแหละครับคือยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็ทำเป็นเดินหนีไปอัครพลทำเป็นเดินหนีปุ๊บ เนี่ยครับวิ่งกลับมาแล้ว อัครพล คราวนี้ก็โดนชกทิ้งอีกครับโอ้โหแล้วขวดทิ้งเลยขวดทิ้งมีที่ว่างถึงก่อนถึงก่อนแล้วก็เกี่ยวไปได้ เจ้าโหยังตามมาช่วยไว้ได้ครับพิทักษ์พงศ์ แล้วก็สุดท้ายไปฟาวครับโอ้
โอ้โห
โห
คือพยายามจะฉวยโอกาสแล้วก็หาจังหวะยิงเลยครับธนดล สุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าตัวล็อกเข้าเหลี่ยมเท้าซ้ายแล้วครับแล้วจังหวะจะยิงโดนโอ้โหพิทักษ์พงศ์ครับ พุ่งมาบล็อกได้พอดีครับ
โอ้ อ่าครับเกมเดินต่อครับเกมเดินแล้ว ยศวัฒน์ไปยืนมาร์กจุดให้นะครับแล้วก็มาตรงนั้นแล้วครับโอ้โหมงตัวแรกไม่โดนแล้วก็ จะได้ซ้ำไหม ต้องยิงครับมีตัวขวางไว้อีก คืนกลับมาก่อนพิทักษ์พงศ์เบิ้ลทิ้งออกไป เป็นบอลของราชประชาแล้วไม่ล้ำหน้าครับไม่แต่ว่าพิทักษ์พงศ์ก็อ่านต้องเคลียร์ทิ้งเอ้าไปพลาดเองแล้วก็เลยเรียบร้อยไหมโอ้โหพิทักษ์พงศ์ไม่เคลียร์ครับโอ้โหอุตส่าห์ดักบอลได้แล้ว สองศูนย์ เลยครับตรงนี้
ประตูปิดเกมนะครับเกมนี้แล้วก็เป็นประตูที่สองของแองเจโลมาชูก้าด้วยครับโอ้โหวันนี้ สองประตูครับ เกมอึดอัดมาตลอดนะครับ
จังหวะเบิ้ลมาเนี่ยไม่ล้ำเพราะว่ายังอยู่ในแดนตัวเองเลยนะครับเนี่ยครับมาชูก้าแต่จริงๆพิทักษ์พงศ์ถึงแล้วครับแต่ว่าเหมือนจะอยากจะพาบอลกลับไปอีกทีครับ โอ้ไม่เคลียร์ทิ้งออกข้างไปครับมาชูก้าก็แปรสวนกลับไปโล่งๆเลยทีนี้ ดูนะครับพิทักษ์พงศ์ถึงแล้วครับเนี่ยครับตรงนี้ไปเก็บเล่น แล้วล้มไปเองครับ โอ้โหดูครับมาชูก้าส้มหล่นเลยครับ สองศูนย์ เอาแต่เวลายังไม่หมดนะครับ เปิดบอมเข้ามาของ สงขลาแล้วก็จบด้วย action นี้ครับเป็นราชประชาครับที่เปิดบ้านเอาชนะสงขลา เอฟ ซี ไปได้ครับสองประตูต่อศูนย์จากสองประตูของแองเจโลมาชูก้าครับ
ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้นะครับราชประชาพวกเขาแข่งสี่นัดครับมีสิบคะแนนนะครับนำจ่าฝูงเดี่ยวแล้วนะครับ ส่วนสงขลาเนี่ยพวกเขา ร่วงไปอยู่อันดับที่หกครับสี่นัดมีอยู่แค่สองคะแนนนะครับ